ตำรวจยกมือขึ้นเหนือหัว อยู่นิ่งๆ ไปกันได้แล้ว
ความกลัวคือเครื่องมือ เมื่อแสงนั่นส่องขึ้นฟ้า มันไม่ใช่การเรียก แต่มันคือการเตือน
ฉันพยายามติดต่อแกมาตั้งนาน
แล้วแกทำอะไรลงไป
นี่คือถังดินปืน และริดเลอร์คือไม้ขีดไฟ
ฉันดูแลตัวเองได้
เป็นอย่างนี้ต่อไป ไม่นานคุณจะไม่เหลืออะไรเลย
ผมไม่สนว่ามันเป็นยังไง
คุณมีแต่จะเจอเรื่องแย่ลง
ว้าวเบาได้เบานะรูปหล่อแกเป็นเหมือนที่เขาว่ากันใช่ไหมเนี่ย
บางทีเราอาจไม่ได้ต่างกันมาก คุณคือใครใต้หน้ากากนั้น
ฉันคือการล้างแค้น
อะไรเอ่ยสีดำ บอบช้ำ รายรอบไปด้วยความตาย ตัวอะไร
พระเจ้าช่วย แกเสร็จฉันแล้ว <laughs> แกเสร็จฉัน